ดูซิว่าเขาเป็นใคร ทิโมธี ชาลาเมตไงล่ะ เรารู้สองอย่างเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของเขา เขามีหน้าตาเหมือนคนอื่นๆ อีกจำนวนมากในนิวยอร์กซิตี้ และเขามีความงามแบบก้ำกึ่งระหว่างสองเพศ คุณอยากเห็นหลักฐานไหม เอาล่ะ มาซูมเข้าไปที่ใบหน้าของเขา และโฟกัสที่ตา จมูก และปากของเขากัน ทีนี้มาลบหนวดเคราของเขากัน แล้วทำให้ภาพนี้เป็นสองภาพ ทางด้านซ้ายเราจะเพิ่ม contrast ระหว่างดวงตา และริมฝีปากของเขากับส่วนอื่นๆของใบหน้า ทางด้านขวาเราจะทำตรงกันข้ามโดยลด contrast ลง คุณเห็นความแตกต่างไหม ในรูปหนึ่งทิโมธีดูเป็นผู้หญิงมากกว่า หรือผู้ชายมากกว่ากัน นักวิจัยชื่อริชาร์ด รัสเซล ระบุว่าความแตกต่างบนใบหน้ามีส่วนสำคัญต่อการรับรู้ของเรา เกี่ยวกับใบหน้าของผู้ชายและผู้หญิง ใบหน้าของผู้หญิงมักจะน่าดึงดูดใจมากกว่า เมื่อความแตกต่างบนใบหน้าเพิ่มขึ้น ในขณะที่ใบหน้าของผู้ชายจะดูน่าดึงดูดใจมากกว่า เมื่อความแตกต่างบนใบหน้าลดลง จะเป็นอย่างไรหากผมบอกคุณว่า มาร์กอต ร็อบบี้อาจมาอยู่ในห้องเดียวกับคุณได้ในไม่กี่วินาที เชื่อผมเถอะ สิ่งที่คุณต้องทำคือโฟกัสที่จุดสีแดงตรงกลางภาพที่น่าขนลุกนี้ ในอีกสักครู่ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ผมจะขอให้คุณมองเพดานและกระพริบตาเร็วๆ สังเกตต่อไป และคุณจะเห็นมาร์กอต ร็อบบี้อยู่เหนือคุณ รออีกนิด แล้วไป มองเพดานของคุณแล้วกระพริบตา คุณเห็นมาร์กอตไหม หากคุณเห็น โปรดแจ้งให้เราทราบในช่องความคิดเห็นด้านล่างด้วยนะ ภาพลวงตาอยู่รอบตัวเรามากกว่าที่เราคิด ลองนึกถึงป้ายโฆษณาสามมิติสุดแหวกแนวที่ดูเหมือนสินค้า สัตว์และสิ่งของอื่นๆ กระโดดไปมาอยู่ตรงหน้าเรา สิ่งที่แปลกจริงๆก็คือ เรามองเห็นภาพเหล่านั้นเป็นสามมิติ แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้แว่นสามมิติสุดเก๋ที่มีเลนส์สีแดงและสีน้ำเงินเลย ความลับเบื้องหลังกลวิธีนี้คือภาพลวงตาที่ได้รับความนิยม เรียกว่ามุมมองแบบบังคับ ใช่แล้วเป็นเทคนิคเดียวกับที่นักท่องเที่ยวใช้ เมื่อต้องการถ่ายภาพคลาสสิกที่ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังยกหอเอนเมืองพิซซ่าขึ้นมา โปรดอย่าทำจริงนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ดวงตาของเราซึ่งอยู่ห่างกันเล็กน้อย มองโลกจากมุมที่ต่างกัน ซึ่งเรียกว่าการมองไม่ชัดด้วยตาสองข้าง จากนั้นสมองของเราจะรวมมุมมองเหล่านั้นเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างความลึกให้กับภาพที่เราเห็นทุกวัน ดังนั้นป้ายโฆษณาสามมิติ จึงพยายามจะเลียนแบบภาพดังกล่าว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมป้ายโฆษณาเหล่านี้ จึงมักมีจอแสดงผลโค้งที่มีสองด้าน ด้วยวิธีนี้นักสร้างภาพเคลื่อนไหว จึงสามารถนำเสนอภาพที่คล้ายกันจากมุมที่แตกต่างกันเล็กน้อยสองมุมบนหน้าจอแต่ละจอ เพื่อสร้างภาพลวงตาสามมิติ แปลกดีเนอะ ในรูปนี้เรามีอันยา เทเลอร์ จอย และบิยอนเซ่อยู่อย่างละครึ่ง แต่เดี๋ยวก่อน รูปของทั้งคู่ถ่ายจากด้านหน้าหรือด้านข้าง คำตอบที่ถูกต้องคือถ่ายจากด้านหน้า เพราะทั้งคู่มองตรงมาที่กล้อง แต่เนื่องจากรูปถูก crop ตัดให้เป็นภาพเงาด้านข้าง จึงดูเหมือนว่าทั้งคู่หันหน้าไปทางด้านข้างเลย อยากให้รูปออกมาดูแปลกกว่านี้อีกไหม ลองซ่อนรูปภาพและปล่อยให้เงาสีดำสองเงาอยู่สิ แล้วทีนี้คุณเห็นอะไร คนสองคนกำลังมองหน้ากัน หรือแจกันอยู่ตรงกลาง นี่คือภาพลวงตาคลาสสิกที่เรียกว่าแจกันของรูบิน ภาพลวงตานี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อราวปีคศ 1915 และเป็นตัวอย่างที่มีชื่อเสียงของภาพที่มีความคลุมเครือ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าสมองของเราตีความรูปร่าง และบริบทของภาพอย่างไร หากบริบทเป็นสีดำ คุณจะเห็นคนสองคน หากบริบทเป็นสีเหลือง คุณจะเห็นแจกัน แต่ในกรณีนี้ไม่มีอะไรถูกหรือผิดหรอกนะ จ้องไปที่กากบาทตรงกลางต่อเรื่อยๆสิ ผมรู้ ผมรู้ ภาพนี้ดูแย่ ตามตัวอักษร แต่คุณมาถึงจุดนี้ในวิดีโอแล้ว ดังนั้นอย่าเพิ่งหยุด แค่จ้องไปที่กากบาทต่อไปอีกสักหน่อย เมื่อนับถึง 3 เราจะเปลี่ยนเป็นภาพของชากีรา พร้อมไหม 1 2 3 และว้าว โอเค สะโพกของแท้ของชากีรากำลังเคลื่อนไหวอยู่ การเคลื่อนไหวนี้ไม่สมเหตุสมผลเลย เพราะนี่คือภาพนิ่ง แล้วเกิดอะไรขึ้น กระบวนการนี้เรียกว่า ภาพลวงตาน้ำตก โดยทั่วไปแล้วเป็นเอฟเฟกต์การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น เมื่อคุณมองวัตถุที่หยุดนิ่ง หลังจากจ้องมองบางสิ่งที่เคลื่อนไหวไปในทิศทางหนึ่งชั่วขณะ ชื่อนี้มาจากประสบการณ์เดียวกับที่คุณได้รับ หลังจากดูน้ำในน้ำตกเคลื่อนไหวไปในทิศทางหนึ่งนาน 2-3 วินาที เมื่อคุณจ้องมองบางสิ่งบางอย่างที่เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียว เช่นน้ำในน้ำตก เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวของสมอง จะโฟกัสที่การเคลื่อนไหวลงมา แต่หลังจากจ้องมองไปสักพัก เซลล์ประสาทเหล่านั้นจะเบื่อกับการเห็นการเคลื่อนไหวลงมาแบบเดียวกันนี้ และไวต่อการเคลื่อนไหวนั้นน้อยลง ดังนั้นเมื่อคุณละสายตาไปในที่สุด เซลล์ประสาทที่เคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้าม ในกรณีนี้คือการเคลื่อนไหวขึ้น จะดูเหมือนทำงานมากขึ้นอย่างกระทันหันเมื่อเปรียบเทียบกัน มีเหตุการณ์ที่คล้ายกันตรงนี้ ลองดูนกพิราบตัวนี้สิ แม้ว่าท้องฟ้าจะเป็นสีแดงและดูแปลกๆ แต่นกพิราบตัวนี้กลับเป็นสีขาวบริสุทธิ์ แต่ลองจ้องมองดูไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะพบกับเรื่องน่าขนลุก ในอีกไม่กี่วินาที เราจะเปลี่ยนท้องฟ้าให้เป็นสีขาว และนกพิราบตัวนี้ก็จะดูแปลกๆ คุณพร้อมหรือยัง เริ่มเลย หากคุณเห็นสิ่งที่ผมเห็น นกพิราบตอนนี้ดูเหมือนเป็นสีแดง คล้ายกับสีแดงจางๆ จากพื้นหลังเดิม เอฟเฟกต์นี้เรียกว่าภาพติดตาเชิงบวก และคุณต้องการเห็นอะไรที่เจ๋งกว่านี้หรือไม่ หากเราสลับไปมาระหว่างภาพทั้งสองอย่างรวดเร็ว เอฟเฟกต์จะยิ่งชัดเจนขึ้น คุณเห็นไหม ลองมองดูจุดนี้ ภาพลวงตานี้เรียกว่าเท้าก้าว และคุณจะเข้าใจว่าทำไมจึงมีชื่อนั้นภายในเวลาไม่กี่วินาที สิ่งที่คุณเห็นที่นี่คือเท้าสองข้าง ข้างหนึ่งเป็นสีน้ำเงิน อีกข้างเป็นสีเหลือง กำลังเคลื่อนไหวอย่างราบรื่น และรวดเร็วไปตามเส้นแนวนอน มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีเทาเรียบๆ อย่างนี้ด้วยการเพิ่มแถบแนวตั้งบนหน้าจอ สังเกตว่าดูเหมือนว่าเท้ากำลังก้าวทีละก้าวใช่ไหม แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ มันเป็นเรื่องของความแตกต่าง เมื่อเท้าสีน้ำเงินเคลื่อนผ่านแถบสีขาว สีน้ำเงินเข้มตัดกับสีขาวสว่างจะเด่นชัดขึ้น ทำให้ดูเหมือนว่ามันกำลังเคลื่อนที่เร็วขึ้น แต่เมื่อมันเคลื่อนผ่านแถบสีดำ ความแตกต่างจะลดลง ทำให้ดูเหมือนว่ามันกำลังเคลื่อนที่ช้าลง ส่วนเท้าสีเหลืองกลับทำตรงกันข้าม มันดูเร็วขึ้นบนสีดำและช้าลงบนสีขาว ตอนนี้ถ้าเราเอาแถบสีออกไป ความแตกต่างก็จะไม่มารบกวนการรับรู้ของเรา และภาพลวงตาก็จะหายไป ภาพลวงตานี้เป็นภาพลวงตาสุดท้ายในรายการของเรา และมีเหตุผลที่ดีสำหรับเรื่องนี้อยู่ นั่นคือภาพลวงตาสามารถมีผลกระทบได้เป็นเวลานาน เช่นหลายชั่วโมง หลายสัปดาห์ และบางคนยังรายงานมาด้วยซ้ำว่าผลกระทบนั้นอยู่ได้นานเกือบ 3 เดือน คุณพร้อมแล้วหรือยัง หลับตาสักครู่ เยี่ยมเลย ตอนนี้ลืมตาขึ้น มองภาพนี้และจ้องมองต่อไป เมื่อมองแวบแรกดูเหมือนแถบสีต่างๆมากมาย ทั้งแนวนอนและแนวตั้งอยู่เบื้องหลัง แต่นี่ไม่ใช่เส้นสีดำธรรมดา หากคุณต้องการสัมผัสผลลัพธ์ที่ยาวนาน คุณต้องจ้องมองมันอย่างน้อย 3 นาที ดังนั้นหากคุณกล้าพอให้หยุดวิดีโอเพื่อตั้งเวลาได้ ขั้นตอนต่อไป ดูภาพสีแดงนี้ โฟกัสที่ภาพนั้นเพื่อให้เอฟเฟกต์คงอยู่นานขึ้น คุณควรดูภาพนั้นประมาณ 1 นาทีครึ่ง คุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราว เพื่อให้จ้องภาพได้นานขึ้น ตอนนี้เรามีภาพสีเขียวซึ่งคล้ายกับภาพสีแดงมาก จ้องมองภาพนั้นต่อไป หากคุณต้องการทดสอบพลังสูงสุดของภาพ ให้หยุดวิดีโอและดูเป็นเวลา 1 นาทีครึ่ง เจ๋งมาก ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เรากลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งด้วยภาพขาวดำ หากเอฟเฟกต์นี้ได้ผลสำหรับคุณ ครั้งนี้คุณอาจเห็นโทนสีแดงและเขียวในภาพนี้ แต่เราสัญญากับคุณเลยว่าเราไม่ได้เปลี่ยนสีใดๆทั้งสิ้น คุณแค่คิดไปเองเท่านั้น